เอาสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ใหญ่ครับผม เอ็ม ยู เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับโอ้แรงจัดครับขอบอกนะครับ เริ่มเทิมเลยนะครับ ปรับที่นะฮะอ่า ก็ถมไม่นานครับดินก็ค่อนข้างแน่นนะฮะ นี่โอ้สุดยอดสุดยอด นี่ จวดจวด รุ่นนี้ก็ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับเวลา เดินหน้าถอยหลังนะครับผมเป็น เกียร์ไฮดรอลิก shuttle หรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นไฮดรอลิก shuttle นะครับ ใหญ่มากเลย นี่ฮะโอ้เหมือนขับสบายเลยครับ นี่ จวดพี่ใหญ่เอา โอ้โห เดี๋ยวว่าจะลอง ลองลองขอลองขอแกขับสักหน่อย <laughs> นี่ โอ้เป็นดินเหนียวนะฮะ ก็ต้อง แต่ขาช่วยนะครับ แต่ขาช่วยหน่อยนะฮะ นี่โอ้แรงแรงแรง แรงจัดนะครับขอบอก โอ้ ผู้ใหญ่จริงครับผมสองสี่หกเจ็ดผ่านหลังก็เจ็ดใบนะครับ จวดจวดเลยนะฮะนี่ ปรับที่นะครับ อือ โอ้ยเต็มใบครับเต็มใบเต็มใบเต็มใบ อืม ฝีมือครับแรงครับเป็นดินเหนียวครับดันยากหน่อยครับผม อืม อืม คล้ายๆว่ารถดำไปเทผิดที่นะครับเราต้องกวาดทางนู้นมาไว้ทางนี้นะครับ กวาดดินจากทางนู้นนะฮะมาไว้ข้างนี้นะฮะ นี่ฮะ แรงครับ แรงถึงแรงมากครับผมรุ่นนี้ โอ้ใหญ่ดีครับไถไล่ คงจะคล่องแคล่วน่าดูนะครับผม รถใหญ่ๆแบบนี้ดันสนุกนะครับโอ้ลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นครับ โอ้ใจเย็นนะลูกพี่ลูกพี่ใจเย็น เออประสบการณ์ก็ช่วยได้ แกเพิ่งขับหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจนะคนขับนะ อืม อืม อ่าถอยก็ต้องลูบออกนะครับผมทางนู้นมันดิน ล้อมันไม่เสมอมันก็ดันไม่สวยนะครับผมต้องต้องต้องปรับให้ล้อเสมอนะครับต้องกวาดก่อนนะครับผม อืม เออมันทำไมแน่นอย่างไงวะดินดินเหนียวหรือเปล่าครับพี่น้อง ใส่เกียร์อะไรวะดัน ไม่รู้ว่าใส่เกียร์อะไรดันนะฮะ ไม่รู้ว่าใส่เกียร์อะไรดันหรือเปล่านะฮะแรงดีนะฮะ อืม อือโอ้แรงครับแรง เออ ใส่เกียร์ไหนเหมือนไม่มีแรงเลยครับผม รถใหญ่ ทำไมเหมือนไม่มีแรง แปด เกียร์หนึ่งหรือเปล่า เออมันก็ต้องรูปอย่างนั้นสิลูกพี่ นี่ นี่ เนี่ย แกปรับ control ผ่านไม่ได้นะฮะนะ โอ้ ก็คอมเมนต์ได้นะครับแต่แต่อย่าแรงนะครับผมมาถ่ายรถเขาเขานะครับผม <laughs> คอมเมนต์ได้ครับแต่อย่าแรงนะฮะเพราะว่าผมมาถ่ายรถเขานะครับผม <laughs> ต้องขออนุญาตให้พี่น้องชมนะครับการทำงานของรุ่นใหญ่เป็นยังไงนะครับผมเอ่อรุ่นใหญ่แต่ถ้า ก็เอาง่ายๆก็ไม่กล้าพูดแล้วครับ ให้พี่น้องดูผลงานเรานะครับเอออย่างเงี้ย คอมเมนต์ได้แต่แรงเด้อ ถือว่าแนะนำกันแล้วกันครับผมถือว่าแนะนำกันเนาะ <laughs> เออ มันยังไงเนี่ยฮะ เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องรถไถซิ่ง by supertum channel ด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำเสนอคลิปดีๆนะฮะถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาต เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าคนขับก็ดูเขินๆหน่อยนะครับผมสวัสดีครับผม